สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ อยู่ที่ชัยภูมิ บ้านพ่อนนท์ครับ
โอ้
แดนเซอร์แต่งหน้า
วันพักผ่อน มือหนึ่งครับ
สาหร่ายเท่าแก่น้อย ส่งไม่เท่ากับบ้านแม่
หลังจากอาจารย์มอดสงสัยมา หลายมือ ก็เห็นนี่ลิ สายไฟขาดข้างในหนึ่งดอก
ลำโพงบ่ได้เป็นหยัง
จากจำนวน ลำโพงว่าเป็นยัง ไม่ซื้อไป
ว้าลงทุนปาดออกว่ามันดอกขาดเดียว
โอ้ ดอกบางใหญ่เลย
นี่ครับ มันรุดมันรุดครับ
ครับ
ให้ลาปีนไปเห็นน้ำเนี่ย
หนักจักกิโลเลย
มา
ยกยกสองคนแต่สิขึ้นเนาะ
โบขึ้นครับ
บ่ขึ้นบ่
ดอกว่าหมายถึงดอกหรือตู้
แม่น ดอก
ดอกแมนประมาณสองคน
ครับ
ปากยี่สิบเอ็ดนิ้วแม่นบ่ สายหลุด
สายรถซื้อ
บ่ได้ขาดครับสายหลุด
คันเขาผสมเดี๋ยวก็ไปเลี้ยงเสียงให้มันขึ้นดีขึ้นดีก็มีขาดไปเรื่อยนะ
คันไม่เลิศลาเขาได้ลาถอดอันเล็กออก
มันบ่ balance กันบ่
แม่น
อ่าหมด
ลาทอนเรียกออกมา ยิ้ม อามอดมันจะไม่ตัดผม
ยังไม่ได้ฟังอยู่
เอากันไกลมาแล้ว
สองสี่หก
พร้อมตัดหัวแล้ว
โอ้ปักงามเลย
ยี่สิบสี่ดอก แม่นบ่ยี่สิบสี่ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วข้างละยี่สิบสี่ดอก
แล้วผมยาวน่ะน้อยจะตัดผม
ระบบ เสียง เสียงกลางก็ไม่เจอครับ เบส ของ สร้าง
ปลั๊กไฟเนี่ย
เดี๋ยว นี่ขอบคุณพ่อซักเอา ภาพปักมาให้ลูกสาวนะครับ
บ่อันนี้ว่าหลวงพ่อเสือนี่บ่
แมน
เอาบ่
แอมเห็นอยู่
เอาใส่กรอบไม่ใช่กรอบเอง
ครับ
ปัก
เอาอันนี้เขาไปใส่กรอบ
ผ้านี่ปักอย่างดีเลยเนาะ
โอ้แล้วปักดิ
ประณีตอีหลีเลย
ครับ
อันนี้เขาจะไป
อันนี้ไม่องค์ยิง
อันนี้เอาไปให้เลือกเอามาให้หลายๆอันเลือกอันนี้จะเอาไปใช้กรอบจะไปให้อยู่บ้านของครูเอง
ครับ
เพราะว่าบังคับว่าต้องไปบ้านของครู
อืม
ประมาณนั้น
พ่อศักดิ์ก็อยู่บ้านนนโพบ้านบ้านเดียวก็ไม่เท่า
เห็นแค่ข้างหลังเองก็บอกเอานี่
เอฟซีอุ๋งอิ๋งบักคักเลยเบิ้งตลอดเบิ้งทุกคลิปเบิ้งทุกคน
ครับ จำได้เบอร์
มันขี่รถไปนะ
ครับ
ในประเทศไทยนี่
ครับ
เพราะว่ามันเป็นงานแบบมันรวยงานคุณ
ครับ ขอบคุณครับ เอาอันนี้บีไว้
เขาไปเห็นนั่นเนี่ยเอ้ยผมมีบอกว่าเขา
พระเอกจวดให้ฟังไงจากเพลง
โอ้ย
รับเลยดิ
เนี่ยจะก่อนลำเนี่ย
ครับ
อ่ะ
โอ้ย
ว่าโอ้ยแล้ว
สิลองจะได้
มันมีแต่พวง มันมีแต่คนหัวใจท่านเนี่ยพวก
สวัสดีครับ
ไหนรถคันไหน
อ่า จากเพลงเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
จากก่อนลำเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวเสื้อกำลังแจ้งหน้า
ไอเสือก็แต่งหน้า
เอ้ามื้อนี้ได้ซื้อกับมาได้เครื่องเสียงกับมาเนี่ย
ลำโพงขึ้นแล้วเตอร์เตรียมตัว
เครื่องเสียงกำลัง
จ้า
กำลังติดตั้งอยู่ครับเอาพ่อพัทรวุฒิสิกลับแล้วบ่ครับ
ดีจ้า ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวก็กลับเนี่ยเที่ยงคืนเที่ยงคืนก็เดินสตาร์ทแล้ว
ยัง ยัง
เที่ยงคืนพ่อสตาร์ทรถแล้วพ่อกลับไกล
เดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรีครับพ่อพัทรวุฒิ เอาอาหารป่ามาฝาก
โอ้ยนอนได้จังไดแล้ว
เอาเปิดคืนนี้สิเป็นจังไดนี่ฮะ
ตึมสิ
เขาสิบ่แตกว่าบ่เปิดดู
ผมต่อยก่อนเลยเครื่องเสียง
บ่
เครื่องเสียงพอทีตาผมต่อยก่อนเลย
ถ้าถ้าต่อถ้าต่อเราโพงนี้ฝั่งนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่อมเดี๋ยว เปิดประชันกันเลย
ถูกไปเด้นี่พิเศษแล้วเนี่ยนี่
ตัวนี้ก็
คนละตัวกับที่ซื้อไปบ้านเด้
แกะกล่องมาใหม่ๆนี่ครับ ร่างยังอยู่หันอยู่ครับ แกะกล่องใหม่ๆครับ
แล้วรุ่นนี้ก็เป็นไฟสาวคนไม่ได้เอาไม้มาวะ
ตัวนี้ใหญ่กว่ารุ่นที่เอาไปบ้านนะ
ไงวะ
ใหญ่กว่า เสียงเบียด สะเทือนหลังคากันครับรุ่นนี้ สนใจก็
นอนไปจานไหน
ทักหาเพิ่นได้ครับ เพิ่นมีเพจด้วยเนาะ เพจ ช้างชอช้างบ่ ช้างออดิโอ ซิสเต็ม ดอกเดียวแค่นี้บ่
ดอกเดียว
นี่แหละเกือบสองร้อยงาน ดอกเดียว
อันนี้อาจารย์ช่างว่า หลานสาวอยากร้องเพลงมาท่านแกะกล้องเลยเด้เอากล้องไม้มาให้เลย เอาหญิงร้องเพลงมาท่าน
แกะกล่องเลยครับ
นี่แม่พี่น้อง
แกะออกมาเมื่อกี้นี่
ต้นนี่
เดี๋ยวเอาใส่เขานี่เราง่ายมั้ยพี่
เอานี่ได้อีกดอกอันนึงคือมาเปิดหันมาพี่
เอาระบบไฟกับมามานี่
มาถึงระบบไฟดิ
ระบบเครื่องเสียงกับพร้อม
แดนเซอร์กับลงมาพร้อม
แดนเซอร์กับมีเลย
มือมีกับหมา
มึงมีกับมา
แดนเซอร์กับหมา
แดนเซอร์อยู่ในห้องแต่งตัวอยู่ตอนนี้
ศิลปินดังไปยุ่ง
เอาผู้ใดเป็นผู้สอนเต้นแต่ผู้บีบ่
ไอ้พี่นอนแล้ว ไอ้พี่นอนแล้ว
ผู้ได้สิเล่นตลกล่ะ
เอาเลย
<laughs>
เอาสามเซอร์อีสาน เดี๋ยวให้พี่น้องตั้งซื้อคณะให้ก่อนเออคอมเมนต์ใต้คลิป น้องมึง โตตกตุย
ผู้ใดเป็นพ่อพญา
ว้าวพ่อพญาอีกแล้วเนาะ
พ่อพญา
ร้านขายผ้าผ้า
เจ้าเอฟซีพ่อพญาเนาะ
พักผ่อนหนึ่งวันครับมื้อนี้ มื้ออื่นกะ
ผ้ากันน้ำ
พอกันอยู่อำเภอศรีบุญเรืองครับที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัด
เพื่อนมาแล้วมัน
หนองบัวลำพูครับ
อันนี้ เยอะแยะผ้า
ผ้ากันน้ำมันมันรับจากไอโรงงานเกาหลีมาไง เป็นของนำเข้ามา
ไม่ใช่อยู่ในรายงาน
สุดยอดเลยลำโพงเบสดอกใหญ่อีหลี
ไม่ได้คุยผมจะเคยเห็นหรอครับ
กำลังเห็นทางในนี่ล่ะบ่เห็นจังซี่ ขุมพลัง
ดอกขาดพอนนท์ก็กำเข้ามามาสิ ฮะมอส ดอกขาดพอนนท์ก็กำเข้ามามาสิ
เออตีนี่ก็กินซะเด้อ
บ่มีลิขสิทธิ์เพลงเนี่ย
มีบอก
มื้อนี้ก็ พักผ่อนเต็มที่ครับเฮ็ดอาหารกินกันพักอยู่บ้านบ่ได้ไปไสครับ เมนูหลายอย่าง
โอ้เพลงเบาโชคแล้วเนี่ย โอ้พระเอกเอ็มวีเนี่ยมันธรรมดาได้เนี่ย
โชคไอ้โชคบอกว่าเกลียดกำนัน เกลียดพ่อกำนัน
ได้นี่นี่บ่
ไปเออพระเอกเอ็มวีไหม
พระเอก เอ็ม วี
แล้วโชคบอกเกลียดพ่อกำนันพ่อกำนันเขี้ยว
แต่นั้นฮอตกำนั้นแท้
เอ้ย
ดูดูหน้าพ่อกำนันต้องดูหน้าพ่อกำนัน ยังยังยังไม่ถึงช็อตพ่อกำนัน
เพลงโชคเนี่ย
ฮะ
เขากำลังจะเป็นพระเอกเอ็มวีไหม
เออต้องดูต้องดูดาราเอ็
ใส่
ผู้ใดเป็นพระเอก
มวีคนมีอยู่คนหนึ่ง
บอลเห็นพระอินทร์
ดาราดังมีอยู่คนหนึ่ง หญิงดูดูให้ดี
ผู้บ่าวพ่อเอกมาเป็นดาราเนี่ย
จ้างเบิด จ้างหลายปานใด
เอานั่นดิเพลงยังก่อน ยังก่อนภาชนะใดใจดำดิ
เออ
เออไม่ได้อยากเบิ่งไหม
ภาชนะใดใจดำกินลิขสิทธิ์
พ่อกันได้ล่ะ
คนคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปถ่ายคลิปพ่อเอกเบิดมือยังครับ
เออคอมเมนต์เขาอ่ะเพิ่นกระถา
นั่นแหละคือบ่เห็นบ่อาชิตะ
อืมสามวิบ่
ใกล้ฮอดไป
คือบ่เห็น
ยังยังยังไม่ถึงนะ
โอ้ยของดีเขาไว้จะทาย
ยังไม่ถึงมุมดารา
ของตัวหาพี่เขาเที่ยวเปรียบตัวได้เนี่ยเนาะ
โอ
นี่บ่
โอ้
้
ยไปเสีย
นี่บ่
โห
ขายไข่บ่
สุดยอดเลยว่ะ
เสียโน้นหาพี่เนาะเขาเกินตัวได้เนี่ยเนาะ
สิพอเฮ็ดเสียเฮ็ดหยังแจกจ้างเบิดหลายบาทด้วยน่ะจังค่อยได้สีแดงน่ะ
อ่า
แสดงว่าเจ้าเบิดหลายบาทอยู่
บ่ได้เบิดจังบาท
ตอนนี้ก็ใกล้สิได้เวลาทำการแสดง เดี๋ยวก็สิได้เชิญทีม
แดนเซอร์เอาจังแซ่บบ่
ผู้ใดเป็นประธานเปิดงาน
ผู้นำ ประธานเปิดงาน
อ่าหน้าไปทางไหน
ครับ
เชิญกำนันเอก
คอนไว้ คอนไว้อันนั้นอันนั้นคอนไว้เลยนะ
มันไว้กับมา
โว้ย
คอนไว้เข้ามา
ไม่ได้เอาโซ่อีหมอสั่ง
แล้วเออ ไปตะ เส้นเส้นชัยภูมิไปเส้นใหม่ที่ว่าขึ้นบายพาส เส้นนี้นั่นแหละ
เอ็มหกไปนี่แหละ
เออ เอ็มหกนะมันไปมันไปลงตรงปากช่องใช่ไหม
ใช่เหรอ
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับ คลิปแรกของมื้อนี้ครับ
เอ็มหกไปลงลาลีดิ
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากพี่น้องติดตามได้เลยครับ
ไม่ถึงไม่ถึงก็ไป
ค่ะฝาก
ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง
ลงแถวปากช่อง
ส่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน
ลำ
Official เด้อค่ะแล้วก็
ครับ
หลาย ๆ เพจนะคะ เพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ทางเพจ ครับ มื้ออื่นไปพ้อกันอยู่
เราให้ดีเนี่ย
น้องบัวลำพู
อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ
เอาเขาบ่ให้โลด
สวัสดีครับ
เอามาแล้วกันแล้ว